สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Tech with Purpose Special กับงาน MFEC Inspire 2025 Simplify your IT investment for future-ready business ค่ะ
และนี่เราก็อยู่ใน บูธของ Cost Optimization ครับ แล้วก็บูธที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็น Anything as a Service ครับ โดยที่คอนเซปต์ Anything as a Service เนี่ย ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ cost ครับ จาก CAPEX เป็น OPEX ครับ CAPEX เนี่ยก็คือปกติเราจะลงทุนเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ OPEX เนี่ยลูกค้าซื้อ service มาแล้วเดี๋ยวเราบริหารจัดการเอง ซึ่งตรงเนี้ยครับจะช่วยยกระดับให้ลูกค้าเนี่ยครับประหยัดค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการโครงการมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ในส่วนของตัว Architecture Modernize ค่ะ Architecture Modernize ตอนนี้นะคะเป็นคอนเซปต์ที่ช่วยให้เราดูแลรักษา Infrastructure ของเราให้เป็น Infrastructure ที่มีทั้งความปลอดภัย และก็เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายนะคะ ด้วยการที่เราสังเกตว่าปัจจุบันนะคะ ลูกค้า MFEC เนี่ยมี Data Center ทั้งแบบ On-Prem ทั้ง Private Cloud แล้วก็ Multi Cloud แต่ว่าด้วยความที่มีการใช้งานร่วมกันพร้อม ๆ กันหลายแบบทำให้บางทีก็อาจจะหลงลืมเรื่องความปลอดภัย เรื่องการจัดการค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม Architecture Modernize เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราให้ตรวจสอบว่าตัว Infra ของเราที่ดีนะคะ ควรจะตรวจสอบเรื่องอะไรบ้าง 1. มันควรจะรวมศูนย์ในการ management นะคะตรงกลางนะคะ 2. ควรสร้าง compliance center ตรงกลางด้วยกันนะคะ ต่อมาในส่วนที่ทำให้ business มันไปได้เร็วแล้วก็คงที่ก็คือตัวของตัวที่การเชื่อมกับตัว DevOps นะคะ แล้วพอเราเชื่อมกับ DevOps แล้วเนี่ย เวลาเราจะทำการ optimize ค่าใช้จ่าย หรือว่า provide application ตัวใหม่ๆ มันจะสามารถทำด้วย as a code ซึ่งทำให้มีความรวดเร็วมาตรฐาน และก็มีความปลอดภัยมากด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการทำ assessment เพื่อทำการทำ cost optimization cost optimization ไม่ได้หมายถึงค่าใช้จ่ายลดลงอย่างเดียว แต่หมายถึงการใช้จ่ายที่คุ้มค่าด้วยนะคะ ถ้าสนใจหรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่ MFEC Engineer หรือว่า MFEC Sales ได้ทุกท่านเลยค่ะ
ก็อยู่กับบูธเรานะครับ Business Improvement ในบูธเรานะครับก็มี Solution นะครับหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวIndustrial Base นะครับตัว Application นะครับเราก็จะมี Predefine สามารถ Plug and Play นะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ยังไม่มีตัว Standard นะครับหรือ Workflow ในการทำงานหรือระบบในการทำงานนะครับเพื่อ ด้วยความรวดเร็วเราก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็นโมดูลนะครับที่เป็น Standard Module นะครับในการที่จะสามารถ deploy แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับได้รวดเร็ว นอกจากนั้นนะครับยังมีในส่วนของตัว Real Time Monitoring ในส่วนของ Real Time Monitoring ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในการดึงข้อมูลจากอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว IoT device นะครับหรือ Smart Sensor นะครับรวมไปถึงอุปกรณ์นะครับหรือเครื่องจักรในโรงงานนะครับหรือรวมแม้กระทั่งระบบนะครับในโรงงานได้ ในต่อมานะครับเมื่อเราดึงข้อมูลมาแล้วนะครับแน่นอนนะครับในส่วนของการทำ Smart Manufacturing ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เราได้ใช้นะครับตัว Low Code Application Development Platform ช่วยนะครับทำให้การพัฒนาแอปพลิเคชันทำได้รวดเร็วขึ้น นอกจากตัวที่เป็น Application Development แล้วนะครับ เราจะมีในเรื่องของ System Integration Tool เป็นการดึงข้อมูลนะครับจาก Data Source หลาย ๆ อย่างนะครับมาทำการ transform นะครับแล้วก็ส่งออกตัว Data นะครับสุดท้ายเราเรียกว่าเป็น FinOps นะครับหรือ Financial Operation ก็หลาย ๆ ที่หลาย ๆ ปัญหานะครับก็จะมีเรื่องว่าการใช้ระบบต่าง ๆ นะครับจะใช้ตัว Server VM นะครับทั้งจำนวนเยอะแล้วก็หลากหลายยี่ห้อในการ Optimize ค่าใช้จ่ายนะครับของตัวเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้เราก็มี solution ในการช่วยดูค่าใช้จ่ายแบบ real time จากปกติที่ดูแบบรายเดือน เราสามารถดูได้แบบ real time ได้ รวมไปถึงการ predict ค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมไปถึงการ alert ว่าเจ้าตัวเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ไม่มีการ active นะครับก็สามารถปิดการใช้งานได้เช่นเดียวกันทำให้เราoptimize นะครับตัว cost เริ่มตั้งแต่ตัวเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่บูธ Cyber Security นะคะ วันนี้ของเราเองก็จะมีการมาออกในส่วนของ Solution เรื่องการจัดการด้าน Security ต่างๆ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีทั้งในฝั่งที่เป็น Consultant Service นะคะ ในฝั่งของทีมที่จะเข้าไปช่วยดูในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดการทำเรื่อง Cyber Security นะคะ รวมไปถึงด้านซอฟต์แวร์ด้วยใช่ไหมคะน้องก้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวการจัดการช่องโหว่ต่างๆนะคะ ทางด้านไซเบอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน solution หนึ่งที่จะมาช่วยตอบโจทย์ แล้วก็ยกระดับให้กับทางลูกค้า ใช่
ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ MFEC เอง หรือว่าจะติดต่อผ่านเซลล์สาวสวยของเราเข้ามาก็ได้นะคะ ยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีเข้าไปนำเสนอ solution รวมถึงการนำเสนอในเรื่องของการ demo ด้วยนะคะ เพิ่มเติมอีกนะคะ
ครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างรายการ Security Service ที่ทาง MFEC มีนะครับ ก็เดี๋ยวขอแบ่งเป็น 3 ส่วนแล้วกัน ก็คือ Security Integration นะครับ Manage Security Service แล้วก็เป็น Manage Detection and Response นะครับ Security Integration เนี่ยก็คือเป็นการทำยังไงให้ของใหม่ที่เราอยากใส่เข้าไป มันสามารถทำงานร่วมกับของเดิมได้ โดยที่เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ รวมถึงช่วยจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเอา Product หลาย ๆ เจ้าหลาย vendor มาทำงานร่วมกันด้วยนะครับอันถัดมานะครับก็คือเป็น Managed Security Service นะครับก็คือเราจะ ช่วย support ในเชิงของการดูแลอุปกรณ์ เช่น การติดตั้ง patch การอัปเดต หรือการช่วย mitigate บางอย่าง สมมติเวลากรณีที่ tool บางอย่างอ่ะมันมีปัญหาช่องโหว่แต่ว่าทางผู้ผลิตเขายังอยู่ระหว่างการพัฒนาตัว patch อยู่ ทางทีมเราก็จะช่วยหาวิธีในการลดผลกระทบชั่วคราวให้ รวมถึงช่วยให้คำแนะนำในการ config ในการใช้งานอุปกรณ์ด้วยนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็น manage detect and response อันนี้ก็คือจะเป็นครอบคลุมในเรื่องของฝั่งการ operation ด้วย สมมุติว่าถ้าอุปกรณ์ security analysis นะครับมันมีการวิเคราะห์การโจมตีได้ แล้วมันมี alert ขึ้นมาทางทีมนะครับก็จะมีคนที่เข้าไปช่วยดูว่า alert เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์จริงหรือเปล่า มันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน แล้วมันต้องมีวิธีในการจัดการหรือแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะครับ รวมถึงอาจจะช่วยคิด use case ในการตรวจจับภัยคุกคามใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นมาในแต่ละวันได้ด้วย เพราะเราต้องมีทีมที่คนคอยตามข่าว ตามวิเคราะห์การโจมตี ตามศึกษาพวก threat หรือว่าเทรนด์ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆครับ ก็ทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับก็คือจะเป็นส่วนที่ประกอบกันในการดูแล เรื่องของความปลอดภัยในองค์กรได้ครับผม
ก็อยู่ในส่วนของ Pavilion Data and AI นะครับผมมาจากทีม Data Wise นะครับ ก็คือจะดูเป็น solution เกี่ยวกับการนำเอา AI นะครับมาใช้ในการทำงานของ Database แล้วก็เอา Database เนี่ยช่วยในการทำงานให้กับ AI ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ solution พวกนี้ก็จะเหมาะกับองค์กรลูกค้าที่ต้องการพัฒนา AI โดยที่เอา AI มาช่วยในการทำ Business ลูกค้าเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อเรามาหาที่ MFEC ได้เลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Sales and Marketing นะครับ ตัว Product ของเรานะครับ ตรงนี้เรามี Consumer Panel ที่มีตัว Panelist หรือว่าผู้ตอบแบบสอบถามในแพลตฟอร์มเนี่ยกว่า 250,000 คน เราใช้ AI เข้ามาเพื่อในการเลือกช่วยเลือก Persona ทำการคัดกรองคนที่เป็นคนที่ตรงกับเรา ต้องการให้ลูกค้าเรา สิ่งที่เราทำมาช่วยลูกค้าครับ คือการที่เราสามารถเลือก Persona ที่ลูกค้าต้องการในการเอาข้อมูลของคนเหล่านี้ช่วยเก็บ แล้วนำมาต่อยอดออกมาเป็น Data Visualization หรือทำ Strategy Plan ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับบูธ Corporate นะคะ ในงาน MFEC Inspire วันนี้นะคะ ก็นำเสนอในสิ่งที่จะช่วยยกระดับธุรกิจของลูกค้านะคะ ในมุมของการใช้งาน AI Agent นะคะสำหรับองค์กรนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ใครๆก็พูดถึงกันใช่ไหมคะว่าอยากใช้งาน AI อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ค่ะเราสามารถที่จะใช้งาน AI ได้อย่างง่ายมากขึ้นนะคะ ภายในองค์กรของเรา โดยที่วันนี้ค่ะใน Corporate Booth เนี่ยนำเสนอ ตัว Service อันใหม่ล่าสุดของทาง Google นะคะ ชื่อว่า Agent Space ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ Agent Space มี Connector นะคะ สามารถที่จะต่อกับData Source ต่างๆนะคะ โดยผ่านเนี่ยค่ะ Q&A Search ข้างล่างตรงนี้นะคะ เพื่อให้ตัว AI Agent เนี่ย Search หรือ Summarize หรือว่า Generate คำตอบขึ้นมาให้กับเราได้ รวมถึงสามารถที่จะทำ action เพิ่มเติมได้อย่างเช่น ส่งอีเมลนะคะ เปิด ticket ไปยัง Third Party Tool อื่น ๆ นะคะ เพื่อให้มันใช้งานได้แบบเป็น Workflow มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Pavilion Data and AI นะคะ อยู่ที่ Booth Finance ค่ะ Solution วันนี้นะคะของทีมมานำเสนอในส่วนของ Real Time Connected Data นะคะ โดยนำ Use Case Fraud Detection มานำเสนอให้กับลูกค้านะคะ โดยที่เราสามารถที่จะ detect abnormal transaction นะคะ ได้อย่าง Real Time เลย ก็คือทางลูกค้าสามารถที่จะรับรู้ว่าเอ้ย transaction ไหนผิดปกตินะคะ ผ่านทางหน้า dashboard ได้แบบ Real Time รวมถึงเรามีการนำ Generative AI นะคะ มาช่วย Assistant ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูความผิดปกติของ transaction ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับชายนะครับที่บูธ ESG นะครับอยู่ที่ Pavilion Data and AI วันนี้ทีม Digital Sustainability ของ MFEC นะครับมีมาออกบูธเนี่ยโซลูชันที่นำมาวันนี้เรียกได้ว่าเอาโซลูชันที่เกี่ยวข้องกับการเอา Digital Tools มาช่วยในการทำรายงานด้าน Sustainability กับรายงานด้าน Carbon Footprint นะครับ โดยที่โซลูชันวันนี้เนี่ยประกอบไปด้วยจริงๆอะ service ทั้งหมด5 service ด้วยกันไปดูด้านในไหมครับ สวิตแรกเนี่ยเป็นสวิตที่จริงๆต้องบอกว่าเราพยายามที่จะทำ turnkey service เกี่ยวกับการทำ sustainability ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำโมเดลของการ educate นะครับทำ training ตั้งแต่ทีม sustain ทีม user กลุ่ม management นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำเรื่อง strategize หรือว่า role ที่เป็น consult ในการวางแผนธุรกิจให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรไหนที่กำลังมีคำถามอยู่ว่าองค์กรของเราต้องรายงาน carbon footprint อย่างไร track data เรื่องไหนบ้าง ทีม consult ของ MFEC นะครับจัดการข้อมูลทั้งหมดให้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือหลังจากที่ได้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว เอาข้อมูลทั้งหมดขึ้นดิจิทัลแพลตฟอร์มจุดต่างของเราก็คือว่าของเดิมถ้าเกิดว่าเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มปกติ ทุกคนก็จะต้องมานั่งกรอกข้อมูลเองใช่ไหมครับ แต่ว่า MFEC เนี่ยด้วยความเราเป็น SI มานาน เราก็จัดการทำ integration data ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ย Data ด้านหลังจะมีจัดการข้อมูลจัดการด้วย AI นะครับทำให้ข้อมูลที่ลูกค้าที่กำลังใช้งานอยู่เนี่ยไม่ต้องไปเพิ่ม workload ในการแปลงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแพลตฟอร์มของ MFEC เนี่ยจัดการให้ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือว่าเมื่อได้รายงานออกมาแล้วในแต่ละปีเนี่ยนะครับเราก็ต้องการ performance ของ ESG ที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จัดการหา partner หา solution ในการที่จะทำเรื่องของ performance ของการประเมินด้าน ESG sustainability การลด carbon footprint เนี่ยด้วยโปรเจกต์ต่างๆนะครับจัดให้ในข้อที่ 4 ที่เป็นเรื่องของ decarbonization แล้วก็ข้อที่ 5 ครับก็คือในโซลูชันเหล่านี้ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า ท่านไม่มีคนหรือว่ามี knowledge gap ของทีมอยู่ ทีม MFEC ก็จะจัดการเป็น virtual team ในการช่วยจัดการการทำรายงานทำการประเมิน carbon footprint ต่างๆ ให้กับทีมครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็น total solution ทั้งหมดของทีม Digital Sustainability ในบูธวันนี้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ามาครบทั้งโครงสร้างของเทคโนโลยีเลยนะคะ ทั้ง Cloud ค่ะ Hybrid Infra นะคะ Data and AI ค่ะ Cyber Security และที่สำคัญนะคะ เรามีทีม consult ค่ะ ทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะช่วยเลือกเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับทุกธุรกิจให้กับคุณค่ะ และใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกสนใจ Solution and Service ของ MFEC สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ MFEC ค่ะ และอย่าลืมทิ้ง Contact Point ให้พวกเราได้ติดต่อกลับด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ยิ้มขอฝาก Tech with Purpose ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาอัปเดตเทคโนโลยีจาก MFEC และไปยกระดับชีวิตดิจิทัลด้วยกันค่ะ